มากเด็กดื้อจริงๆต่อไปนะคะ พร้อมพร้อมนะคะเพลงอะไรล่ะครูก็ลืมเฮสลามานา ลาลา ลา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  พวกเราชาวอินเดียเราเดียไม่เคยจะกิน อยากจะบอกโยกย้ายสายน้ำท่วงราศี ทะเลวกาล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 าขึ้นเลยค่ะ หน่อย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  หน่อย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  หน่อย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 การละเล่นเป็นของไทยแต่ก็ไว้อย่าได้แปรผัน รักษาให้คงมั่น สร้างสรรค์ในเอกลักษณ์ไทย หน่อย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  ถึง ฉันทำได้น่าดูอะไรสักวันนั้น เด็กๆนั่งที่เดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวครูจะตีเอาเลยนะคะเมื่อคุณครูให้ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่คุณครูแดต้องขึ้นไปประเมินผลด้วยนะคะอย่าลืมว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นครูขออนุญาตขึ้นประเมินผล